ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่เว็บไซต์ Query Query เวอร์ชัน2.0 นะครับในเรื่องของการค้นหาเขตพื้นที่ว่าง ในที่นี้นะครับจะกล่าวถึงเขตพื้นที่ปกติและเขตพื้นที่พิเศษ และเขตพื้นที่ที่เปิดใหม่นะครับว่า 3 ตัวนี้แตกต่างกันอย่างไรนะครับ นิยามเขตพื้นที่ปกติคือ อำเภอทุกอำเภอนะครับยกเว้นกรุงเทพมหานคร ปริมณฑลและอำเภอเมืองของทุกจังหวัดนะครับ เขตพื้นที่พิเศษนะครับเขตพื้นที่พิเศษคือ กรุงเทพปริมณฑลนะครับและนอกเหนือจากเขตปกตินะครับคืออำเภอเมืองของแต่ละจังหวัดนะครับให้มาขอกรอกในตรงนี้นะครับ การขอเปิดพื้นที่ใหม่คือ ขอนอกเหนือจาก2ข้อข้างบนนะครับ ในที่นี้นะครับจะกล่าวถึงการขอเปิดเขตพื้นที่ปกติ สมมติว่าผมเลือกกระบี่นะครับ เลือกอำเภอกระท่อม ถ้ามีตัวแทนอยู่แล้วนะครับมันจะขึ้นว่าสถานะไม่ว่างข้างหลังนะครับ สมมติเลือกใหม่นะครับ เป็นเลือกเกาะลันตานะครับ สถานะเป็นว่างนะครับก็คือสามารถจองพื้นที่ได้นะครับ หลังจากนั้นก็กรอกข้อมูลตัวแทนลงไปนะครับ ใส่ตำแหน่งที่เขาจะสมัครนะครับ ระบุจำนวนสินค้าที่จะส่งให้เขานะครับเป็นถุงหรือเป็นกล่อง อาจจะแยกกันก็ได้นะครับ8ถุง5กล่องก็ได้สมมตินะครับ หรือจะใส่13ถุงไปเลยก็ได้นะครับ กรอกเลขบัตรประชาชน กรอกชื่อนะครับ กรอกชื่อเล่น ระบุที่อยู่นะครับ สมมติว่ามีตำบลอยู่ด้วยนะครับก็ระบุตำบลไปนะครับ ระบุเบอร์โทรศัพท์นะครับ นอกนั้นก็คือเป็นข้อมูลพื้นฐานทั่วไปของบุคคลนั้นๆนะครับก็กรอกไปให้ครบนะครับแล้วก็กด ยืนยันข้อมูลด้านล่างนี้นะครับ เลขบัตรประชาชนซ้ำนะครับ บันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้มาดูที่รายชื่อตัวแทนรออนุมัตินะครับเป็นเมนูด้านซ้ายมือ ก็จะเห็นว่ามีตัวแทนรออนุมัติอยู่นะครับ สถานะรออนุมัตินะครับ และนี่คือการจองพื้นที่เขตปกติครับ